อ้าวลูกอีนายนี่
มึงเนี่ยเอ้ยพิงอ๋อ
มันน้ำมันดินน้ำเอ้ยพิงมันดิน้ำเอ้ยพิงมันลูกมา
เอ้ยพิง
<laughs> มึงแน่ขี่ไก่อะมึงแน่ ขี่ไก่นะ เอ้ยพายแปลงโทรศัพท์เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็บ่มีโทรศัพท์มึงกะนะฮะ อ้า ยังไหนล่ะเสียดยังลูกนะ เอ้ยอย่าเฮ็ดมันลูกหล่ะอย่าเฮ็ดมัน ย่านบ่อีหล่ะย่านบ่มึงไงเอ้ยพิงย่านนั่นน่ะ พิงย่านนะสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เฮ้ยย่านย่านกับบ่ใกล้มันลูกย่านกับบ่ใกล้มัน ฮะ อันไหน บ่ย่านก็ย่าเสือบอกเอ้ยพิงไว้แล้ว บ่ย่านก็ยามอยู่แต่มัน บอกไอ้พิงอ่ะบอกไอ้พิงนะลูกบอกไอ้พิงไงบ่ย่านก็ย่าสิดอกลูก อ้าวบ่ได้สนใจเนาะเห็นขนมเอื้อยเนาะ หืม ย่านบ่ย่านก็ย่ามันมันบ่มาใกล้แล้ว บอกไอ้พิงไหมลูกบ่ย่านก็ย่าสิดอกบอกเอื้อยนะไหม เออบ่ย่านก็ย่าสิดอก เออดินโลด เออบ่ย่านบ่ย่านเถอะมันอยู่แต่มันเถอะลูก บอกพาเลยพาจับออกให้แน่เถอะ เฮ้อ บ่ย่านก็ย้ำอยู่แต่มันเลยลูก
ได้ยังลูก
มันคือเบื่อน่ะมันคือเบื่อใหญ่น่ะบอลชื่อใกล้เสีย
เออ เออยืนยันแม่โอ้ยเอาเอาออกลูกเอาออก
บ่ย่านก็ยา
เอาออกก็เล่นบ่นะ
<laughs> บอกไหม
อ้วนไม่อ้วนฝันประจันที่เขาอยู่
บัญชีให้แม่ ขนมเอื้อยได้นะ ขนมเอื้อยได้นี่นะ
กินแล้วลูกกินแล้ว
เอ้ามันใกล้อันนั่นถู
ลูกก็เล่นได้
<laughs> เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อป่าอย่ามามันคันคาย จับมันได้
อืม
เอ้ยไปแล้ว
ไปแล้ว
กินขนมกินขนมเอื้อยเฉย
โอ้มันออกมันออกนอกเลยลูกมันออกนอกแล้ว
มา เตย เตยเตยเตย
โอ้
ฮะ
อาทิตย์
ไอทิศ
ก็บ่เห็นอาทิตย์ลูก
ยังบ่เห็นไอทิศอยู่มัน
เออไม่อ้วนมาจากผู้ชายอาทิตย์ไปแล้วไปไปดินแล้ว
ป้ากินข้าวแล้วบ่
แล้ว
เอ้ยพิงไปใช่ดอก
บ่แม่นเป็นไหม
วัสนาเอ้ยพิงน่าอยากไปใส่อะ
เออหมามักขลอ มาหวานนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่โอนก็มาพี่แล้วพิงเอ้ย
มาที่ได้ดูไปด้วย
ได้สิไปใส่เด้ สิได้เอาอยู่บ่แม่เจ้าเฮ็ดผมมานี่นะ บ่ดอก
พอถึงแถวนี้แล้ว
มากินดีๆเด้อนั่งกินดีๆ อ่ะ แซ่บบ่ลูกบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่เตอแม่นี่ แซ่บบ่ อ้ายตัดตือพอให้ซับ ใช่พ่อบุญนะ มามายิ้มให้พ่อบุญบ้างแน่ มายิ้มให้พ่อบ้างแน่ งามได้จ้ะ เรามากุนของเมื่อวันไปพี่น้องในวันนี้เนาะ เราเฮ็ดบุญน้ำพัวแล้วแล้วเราก็สีเมื่ออยู่เฮือน พอแล้วเนาะบัดนี้ พอเงินเมเราแล้วนี่แล้วก็ เราก็มาคนของเมื่อหมดแล้วพี่น้องในบัด เงียบจ่อยแล้ว มาพี่ดูมาพี่ ฮะ มาใส่เกิบก่อนคุณ สบายดีกันน้องละ น้องวัดน้องวัดสบายดีเด้อลูก วาสนาเอ้ย สบายดีนะกว่า ไปเอามาไปไปแม่สีไหดินไปผู้ผู้อันเขียวๆนะลูกอันมีอันมีหมกปุ้งนะมีหมกปุ้งฝอยๆนะเอามาไปเอามาไป อันเขียวๆอันนี้หลายซื้อน้ำบุญนะลูก เอามาไปแม่สีไหไปดินเด้อไปเอามาลูกไปเอามา นี่นี่ อันเขียวๆมันได้อันเป็นน้ำมันได้ลูก เออมาพี่แม่เสียดินโอ้ยเหยียบอย่างนี้เด็กย่างอะมาลิ่นมึงเนี่ยมาลิ่นทั่วไปเลย มาปัดกานะแม่สิเก็บให้ มันสิเหีย มามาแม่สิเปิดให้ เอามานั่งดินดินั่งดิ ขอบใจเด้อสบายดี สบายดีกัน งามแท้ อ่ะ อ่ะ ฮะอ่า อ่าเรานั่น
มามากินข้าวกินข้าว
ตักเอาไหมแกงเนาะค่ะนะ อืมกินแล้วกันกินนะแกงแล้วกันก็กินเลย กินแต่ท่านอาบน้ำ โยมันห่อนอ้าตัว หาทองใส่ใส่เสืองามใช่ป่ะ
ห่อนแห้งห่อนแห้ง
ตักเอาโลดน้ำหมอเด้อ
ห่อนอดีรอ
เออ มันบ่แพ้นอกค่าแกงวายกะ นอกค่าเอารสจืดมันไปเบิด อ่ะลูกจุ่มมา จุ่มเลยไหม ห้างไอ้พิงมาลินน้ำไป
เนอะหวานเนาะนั่งอยู่เนาะหวานเนาะ มากินข้าวนี่กินข้าว เอ๊ะดุเอ๊ะของน้องเอ็มกันดุ
ดินน้ำกันเด้อ
เออน้องบัตรนากินข้าวไอ้นี่ ไปกินข้าวอะ
ให้ให้ให้เอื้อยเป่าให้มึงเด้อ
มัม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 
มันกินแล้ว
มัมมัมแม่
เบิ่งมันเคลียร์ให้ลูกมันเฮียเลยน้ำมันเฮียนเบิดเด้ออ่ะนั่งอีดินั่งอีดินั่งมึงเอ้ยเดี๋ยวเอื้อย
ถ้าเกิดคุณถือกิ่งเดียวลูกนะ แม่
นี่เด้กินนี่
อ่ะ
โอ้
มีข่าวไว้ไหม
ฮะ ได้พิงเป่า เป่า
มาหาหาหา
บ่ยากมึง ทำอย่างม่อมเมาม่อมเมาคือวาสนา
เด้อกินข้าวเลยสบายดี
เนยจัดแกงใช้เอ็นนะ เอ้ยเอ็นอันนะชื่อว่าทอดนะ
แต่เย็นโยกกันถูกแล้วเลย
อืม ให้มานะ ไอ้ฮะ ไอ้ฮะ อืมอ่ะป้าป้าป้า ห้องไอ้พาไป
ยาไม่หนุนคอยเด้อเด้อกินข้าวเด้อ
อุ้ย เพิ่นเฮ็ดหยัง
ไปแปลงโทรศัพท์จ้า
ที่ฝากมึงเอาเลยเหรอบัว
ไม่ได้ไปทางนั้นได้ไปทางรักษาหมู่
<laughs> อย่าไปแล้วจับถอดรถไอ้ถอดรถไอ้ห่อนนะคะ ขอบใจก่อนแม่สิเปิดให้ ใจก่อน มันพาไปแล้ว
เดี๋ยวพาไปแปลงโทรศัพท์ก่อนเด้อโทรศัพท์ไปผ่าตายแล้ว
สำเงินออกมันเป็นแนวนี้ดอก <laughs> สำเงินออกมันเป็นแนวนี้แล้วเอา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 ไปสิเป็นแนวนั้นเอา พาอุ้มมันในบาทหนึ่ง
ไม่เขา
อืม
ไม่เขาอุ้มคือตะกร้ารถจ้ะ
เออขอโทษขอโทษ
เครียดเด้โอ้ย
อืม ไปปะ
ไปรถอย่าไปป้าไปจ่อยรถ
สิพ่อนะสารวันถอยดังหมดมือแล้วมื้อนี้นะ
สบายดี
เฮ็ดเอาไปลูกค้าบอกว่า
ไปปะ
สารวันถอยหลังหมดมือแล้วแม่จอยมัน
หนามืดคืออยู่นี่สุ
อยากไปแล้วไปพาอยากไปเป็นโทรศัพท์บ่
มาหน่อยแม่
แม่ยังมาเอาบัน
สารวันหมดมือหมดเว้นนะมื้อนี้นะ ไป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 แม่พาไปไปแม่พาไปไปไปพาไปโทรหาพ่อบุญไป นะ อ้าวลูกอีนายนี่
เมืองไหนเอ้ยพิงโอ้คักแท้
มันนะมันดินน้ำเอ้ยพิงมันดินน้ำเอ้ยพิงมันลูกมา
เอ้ยพิงสิมีหมู่บ่ซะ
มันนะเอ้ยพิงเป้าให้นะไปไปไปเอ้ยพิงมันมีหมูนะฮะ
มันน้องวาสนาไปเอ้ยพิงสิมีหมู่บ่เอ้ยพิงมาดิน้ำน้องแหละ
ฮ่านอู้ แม่ไล่ก็ ไอ้พิงไอ้พิงเป้าไอ้พิงแม่ ป้าจ้อยสิไล่นี่ ไล่ก็ไล่ก็ไล่ก็
เอาเรื่องได้ปะ
อู้ ดูดินเอ้ยทิ้งดิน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  ไม่บายเหรอลูกไม่บาย <laughs> มึงแน่ขี่ไก่อะมึงแน่ ขี่ไก่นะ เอ้ยพายแปลงโทรศัพท์เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็บ่มีโทรศัพท์มึงกะนะฮะ อ้าวดูอีกนายดิ อ๋อ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดยังลูกนะ แน่นเพิ่นดึงพญานาคขึ้นมา เฮ้อ เอามาลูกอยากป้าจะปิด เห็นบ่ลูกบ่ เออเออ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ลูกเพิ่นเฮ็ดยังลูก อุ้ย เพิ่นเอาอะไรออกเมียนแล้วเพิ่นบ่มาอยู่ เอาอะไรเมื่อเมียนแล้ว เห็นบ่ลูกบ่ เมียงบ่หาแม่บ่เบิ่งแม่บ่เงยหน้าขึ้นมา อยากไปน้ำเอ้ยผ้าบ่ เอ้ยผ้าไปแปลงโทรศัพท์โทรศัพท์เพ เอ้ยผ้าแปลงโทรศัพท์
ไปแล้ว
อืมไปแล้ว เอ้ยผ้าบ่เอ้ยผ้าไปแล้วเดี๋ยวเอ้ยผ้ายังสิมา
เดินมา
เออเดี๋ยวเอ้ยผ้ามา อยากไปน้ำลาวบ่
บ้านน้ำ
อืม
เออ
บ่ไปลูกมึงไงเพิ่นดึงยังขึ้นมาปะเพิ่นดึงยัง
ดู
อุ้ยเพิ่นดึงพญานาคบ่ โอ้เพิ่นดึงไหลขึ้นมา เพิ่นดึงไหล เห็นบ่ ไอ้มาดึงอะไรแล้ว อย่าไปแล้วลูกอย่าไปแล้วมาพี่มาพี่ไปพาไปพิงไปนอนไป
พาไปผิงไปนอนไปว่าไป ไปผิง ไปผิงไปนอนนะไปนอนฮะ ไปไอ้ผิงอย่างนอนวะ
<laughs>
เขาไม่ให้ดูส่งนะ
ให้แม่พาไปพิงไปนอนนะ
ไปพาไปผิงไปนอนไปลูกไปเด้อกินข้าว
ไปซองกินข้าวคนเดียว
บายดีเด้
เด้อบาลุงเลย
อ
ไป
<laughs>
ไปลูกไปพาไปผิงไปนอนเด้อ
เห็นบ่ว่านอนจ้าน่ะลูก พาเกิดไปนอนไป
เอาตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ก็รุดเลยนะอันนี้นะ
อันกันพุ่นบกันนะหนะบนอนลูกไปนอนไป ไปไม่พาไอ้พิงไปนอนนะ น้องว่าน้องบ่อยากนอนไป <laughs> ไปไปนอนไปคุณอาพาไปพิงไปนอนไปบ่นอนไปลูกไป ไป มานอนมานอนสิดอก น่ะ อย่าเฮ็ดลูกอะอย่าเฮ็ด นอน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 ผู้ ไปอีด่าก็ไปนอนไปไปนอนน้ำเอื้อยเด้อ เอา เอาเก็บช่างนะ ไปนอนเด้อเอ้ยพิงไปนอนเด้ออยากนอนก็นอนเด้อลูกละ นอนเด้อ ไม่ได้เอาแม่มมาบ่ หืมตัวไม่ได้หลุดเต้าแม่มบ่ นอนเด้อเบิ่งไปเปิดพัดลมให้เด้อ แม่มีตัวยังนะมีตัวยัง เบิ่งแม่สิถามเบิ่งอันนี้ตัวยัง ตัวยังดู ฮะ บอกแม่เนี่ย ตัวยังนะ มาลาย
ไม
ลิง
่
สิงโต
จิงโจ้
นี่สิงโตลูก
สีม่วง
บ่แม่นสิงโต นี่ลิงลิงเห็นบ่ลิงเห็นบ่มันกินกล้วย ใช่มาลายนะ
อะไร
แซ่นเฮือเลย
อะไรในเย็น
นี่เฮือนี่ จิงกาเปล
เปเปล
คิกคิกมาคิกมา
มา
ยัง
มาป้า
ยัง
ป้าเด็กนังอาเด็ก
ดอกไม้
ทำไมอา
ดอกไม้อาอันนี้เด้ยัง
อาที่ตะกง
ฮะ
งู
งู กระต่าย
กระต่าย ป้าป้า
โอ้เก่ง
ป้าป้า
เก่ง นอนได้ลูกอะ ฮะ ใช่ แม่งเบิ่งเปล่า
สิมาบอย
โอ้ยเมื่อยแล้วเด
สิ้มาบอยสิมาบอยอีพิง มันอยู่เอื้อนกะแม่แม่สิมาบอยสิมาบอยคืออย่างนอนอีกะโอ้
นอนลูกอะนอนรถฉันอยากนอนกะ
เอาว่าแม่มดู
เอาว่าแม่มดู เอาว่าเจ้าแม่ม ฮะลูกเจ้าว่าเอา
เอาไปแม่มาก่อนเด้อ
ไอ้ไปนอนเฮียงกันไปนั่นกินแม่มึงเฮียงไอ้พิงไป ฮะเอ้ยบอกว่าเหมาะเหมาะเหมาะว่ะ นี่ เอาให้ให้เอ้ยซะลูกไปนอนแม่เอ้ยพิงนอนน่ะนะ
เอาลูก
อืม
ไปแม่ บ่ แผ่นดินไหวบุกวันนี่บ่ถูกเลยโต๊ะจะแตกนั่น
จักก็แม่นจักพุ่นน่ะ
โอ้ บ่
แตกไปเลยเนาะนี่
อ๋อแตกบ่เลยนี่แม่นบ่ เอ้ย
เคาะว่าเคาะว่า แผ่นดินไหวนี่แตกว่าได้นี่
ก็ แตกบ่เลยเตะแตกเทิงบุญเฮือนบ่ได้แตกบ่เฮือนน่ะ
บ่เพื่อนแตก
งัวคืนจิล่ะ
บ่ อืม
งัวบ้านเฮายังปลอดภัยอยู่เนาะบ้านเนาะ
อ่าเมื่อวานนี่เนาะ
แม่น
เลื่อนไปใส่เห็นแต่แผ่นดินไหวแล้วก็ตึกถล่ม
จนสั่นข่อยมึงนะ จนสั่นเลยบัด
ยัน โทรหาอ้ายอ้ายน่ะอยู่บางใหญ่ไกลกันอยู่เพิ่นว่า
แต่ว่าสะเนือนบ่ทีบได้ค่ะเขาเจ้าว่า
แม่น เอ้ายังร้องเพลงยังนะ
<laughs>
ลูกเราทั้งสองบ่
ผู้เดียวแล้วว่า
ก็จะมา
คนได้
เขา
หรอกร้องเพลง
ลูกละ
ผู้เสื้อแดงเด้
อยู่
เออ
มาอยู่แม่
ผัวผัวที่ว่าเราเสียมาแต่ไทยแน่เนาะเสียมาแต่ไทยวันนี้หันผัวอันบ่อยู่ได้ได้ย้าย
แม่น
พอวาสนามีหมู่ดิ
เครื่องของเมื่อ เมื่ออยู่เพื่อนพ่อเพื่อนแม่วันนี้บ่
แม่น
บ่กล้านอนบ่หรือว่าจังใด
อยากมีหมู่
เราเราบ่กล้านอน
หรือว่าญาติเห็นภาพเก่าแบบ อยู่บ่ได้เนาะ
อย่าเฮ็ดลูกดากกระตุ้นนะ
เอาน้ำมาให้มันก่อน
เก็บบ่ได้หลายแล้ว
เราเจ็บแล้วเราสิบ่มาอยู่ได้เด้
ถ้าสิอยู่กันนางในบัดนี้
มีไผถ้าได้ลูกได้ผัวใหม่พุ่นแหละอาสิมา
อืม
ลูกใหญ่พุ่นแหละ
เก็บสายฟืนสายไฟไหลแล้วเอาขึ้นเบิดเลย
อืม บ่ได้อยู่เลยเด้ กำลังสิมาอยู่กำลังสิแบบว่ามีหมู่แล้วอะ
อืม
เฮ็ดหยังก็เกรงใจเราอยู่ได้แบบว่าเด็กน้อยเขากินเสียงดังเสียงหยังนะ เพื่อนเรามีเด็กน้อยเจ้าแซวว่าเพื่อนเรามันเงียบจิ๊บเลย
ลูกใหญ่นะติ
เออ
ในจอย เอาไปอ่าน
ให้ป้าพิงโอ้ขอบใจลูกให้ป้าพิงบ่นี่
อันนั้นมันเอาไปให้มึงอันนี้มันมาให้กู
<laughs>
อาเอาตุนอาตุน
อื มเจ้าสิกินบ่ลูกเจ้าสิกินบ่
อาว่ามันคือเจ้าได้
ไหนกันติ
จักสิแม่นของไผอันนั้นก็ได้
อันนี้
ในการ์ตูนนั้นว่าในกล่องอันนั้นนะ
นูนูบ่กินนะบ่
เพิ่นมากรถ
นูนู
พ่อบุญเอาออกให้เพิ่น
ไปกินน้ำ
อืม
ในอันอันอาป้าป้าจูดี้อะนะ
มันก็เป็นแต่แพงเนาะ อาจูดี้เอ็นชงมานะ
แม่นบ่ แม่นว่าส่งกระเป๋ามาน่ะลืมชื่อป้าจูดี้เนาะ
แม่จูดี้เอ้ยจูดี้
ที่ว่า
มันก็คือว่าได้เนาะ
ถือแก้อันบ่
เออ
อืม
น้ำ
ที่ว่าถือแก้นะ
ถือแก้ได้น้ำหอมหันมีชื่อว่าทองมีกับว่าบุญสารวัน
อืม
มันมีหลายอย่างอยู่
วันนี้ว่า วันนี้ว่าบุญสารวันว่าสิมาฝากว่าบ่ทองมีไม่ได้ออกไปเวียกแต่เอิ้นชีดแล้วอะ
มัน <laughs>
มัน
วันนี้แอนทั้งเอ้ยเพิ่นได้ทั้งว่าทั้งมีบ่ได้แต่ทั้งเอ้ยแล้วฝากกระเป๋ามาให้ไหมบัดนี้
อ่ะคือกันเนาะลูกเนาะ บ่
เออ
กระเป๋าพอน้องพิงมือมันขึ้นขึ้นบ้านน้องแต๋วเลยแต่กระเป๋างามเลย
อืม บ่ แล้วแล้วมันคือหอดไวแท้
อืม
มันคือหอดไวแท้
โอ้โห
อันไหนฮอดอะไร
กระเป๋าละ
มาตั้งแต่มื้อนั่นผู้ใด
ไปห้องเนาะไป เมื่อยได้ไหมอ้วนเลย
เออ
กระเป๋ามาตั้งแต่มื้อน้ำกันผู้ใด
อืมมันนี่เรา
มือกล่องแกะอันแล้วถือแกะนะอยู่หัน
อืม
ฝากเบิ้งเอ้ยพิงเนี่ยเด้อป้าไปสระผมกันเด้อ
โดยค่ะจักไผเมืองไผเมืองแน่
อืมไปไปสระผมกันเด้อ
อืม
ให้เอ้ยพิงเด้ให้เอ้ยพิงเด้ เอ้ยนอนจะคือว่านอนเถอะดุ
ตาเซ็งเสียเอื้อยว่าคิดว่ากวดแม่มเพิ่นมันบ่แม่นของเฮา
บอก
โอ้โหแม่นี่
บอกเป็นใช่
อ้าวสาวข่อยแม่ไปด้านหัวเถอะน้ำไม่อ้วนกันได้อลูกเด้อ
คือดีแท้มีลูกเอาเกิดมาให้ใส่นี่ มาซะ ไปไป ไป
ตั้งว่าวคิดอยู่ ได้มาค่ะมา
ใส่เกิบไหมลูกคือว่าใส่เกิบนะ ผู้เกิบเจ้าผู้ เบิ่งแม่ไปเอาเกิบให้
โอ้ย ตำหู
อ้าวไอ้พิงก็ขึ้นไปนั่นนั่นโด่งนะ
อ่าเย็น
โอ้
เห็นบ่
ป้าโต
เฮ้ยอย่าไปนะ
โอ้
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ไปดูไปดู
เจ้ามันบ่ได้น้อยนะ
ไอ้พิงยาสิบอกบอกไอ้พิงแล้วลูก
น้องนี่น้องวาดไปอ้าวนี่ไปหนีกับน้องวาดไป
ไอ้พิงอ่ะ แม่แม่แม่โต๊ะแตกไรค่ะ
ได้ไม่จุกเลยนี่ได้นะลูก
ทิ้งทิ้งทิ้งโนโนเบา
ลงมาลงพี่นุกไว้
ลงลงมาลงนี่ลงมาดูไป
มาไปไป
เบาบ่ดื้อบ่ดื้อบ่ดื้อบ่เฮ็ด
ดูไป
ไป
ทำได้แม่ปูตายป้าได้
เออ
ปูตายป้าทำดีหนาแม่
ลูกพิงอยู่ไพ่เอา
อยู่ไป
อยู่วาสนา
โอ้ ย ไปอยู่น้ำไหล
อยู่นั่นแม่อ้วนนะแม่อ้วนบ่มีใบ
อยู่ก่อนเด้อ
อยู่บ่น้ำแม่ดีแล้วตีกัน
ฮะ เฮ็ดผม มาสิเฮ็ดให้นี่ มา
ไปตายลูกลูกเฮ็ดลูกเฮ็ด
เอฟ
เฮ็ดดี มาอยู่บ่น้ำแม่อ้วนมาอยู่
เอฟบ่ได้มีไพ่หรอกพี่น้องเนาะเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากเฮ็ด
มาอยู่บ่ นอนพี่บ่
เอฟบ่ได้เสียบไพ่ครับ
เดี๋ยวนอนส่งตัวให้หากินเองเด้อ
งามแล้วลงมาบัดนี้ งามแล้ว
เดือนเตียน
เอาเอา
เอาอาชีพให้แล้วไปหากินเองได้ไม่ได้เลี้ยงได้
เอา อย่าหมุนเข้าไปลูกอย่าเข้าไป อุ้ยแต่ละคนนี่เนาะบ่คือกันเมื่อยเด้
มันเห็นหนาทำได้หรือว่า
ลูกเข้าไปเฮ็ดหยังนะออกบ่ได้เลยค่ะมาไม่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 
เย็นเย็น เอาหมุนมาคาป้ายนะ
เออ ยังไงป้าเราให้เราเข้า
โอ้ เจ็บเลย
ไปอยู่ในท้องแล้ว แล้วออกมา
ออกมายากป่ะบัดออกออก
เอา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 
ตีกิ้วห่างเดียวแล้วเห็นได้ตีกิ้วห่างเดียว
อยู่ห่างไงนะ
หนาวเห็นก่อน
เย็นเย็นเย็น
ก่อนมันหายเต็งแหละแต่ตัวยังนั่งพับมือ
นั่งใกล้พัดลมอยู่ งามงามแท้ ตัดมาเตอพอบุญให้ซับ พอบุญมาตัดให้ลูกให้หยังคือบอกกิบหนีบไป มันงามมันงามมันงามหม่องใดวะพอบุญวะ
อ่อนจังเนาะ เนาะอัด อัดกับสิเป็นทั้งว่า
ฮะเอาได้ได้บาทนี่เอาได้ได้บาทนี่ได้เอาได้ได้บาทนี่ได้
ได้ไงได้ชื่อ
อ่ะฮะเอาได้บาทนี้เอาได้บาทนี้
เบิ้งนี่แต่ละคนมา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 คอยที่นั่งมานี่
เอาได้บาทนี้เอาได้บาทนี้ เอาได้บาทนี้ได้
มาคอยนั่งไหม
เออบ่มีใครได้นั่งดอกแล้ว
นั่น นั่นมาลุกมาออกมามา เราสิปิดห่านถาบอด <laughs> เปิดกระบี่ร้านมาสอนสมองเขาอยู่
เอออุ้ย
โอ้แต่ลูกละ
เฮ้ย
เก่งเอ้ยพิงโหลดลง
เออแมวเย็นแมวไม่อ้วนนะดุ
<laughs>
แม่อ้วนตายชุ่มเจ้าอะไรวันวันนั้นน้องผิงไงเป็นเรื่องวัดนาแหละ สามคนแบบนี้
เออ
อย่างนี้เห็นบ่
ป้ามาลินอยู่เพื่อนเฮาป้า เมื่อบ่ มาลินอยู่เพื่อนเฮาผู้ใด
ไปมาเล่นน้องวัฒนาไป ฮะ
เอ้ยกูตั้งเด้เอ้ยกูตั้งเด้
จับบ่บอกไว้แมวนะลูก บอกไว้แมวเลยนะ
มามันมันหลบเข่ากับหนามันจะตายเปล่า
<laughs>
ก็แน่เนาะ หน้าป้อมสีม่วงๆพี่ชา
ที่ให้เก่งๆน้ำตาเปียกๆใช่จิ
มันเป็นดำนะแต่ว่าอุ้ยแบบนึงนะ
<laughs>
ตามก็เชิบชาแก้มก็เก้าอ่ะ
เออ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 
แมวแมว
เราเป็นเป็นชา
<laughs> เออเด้อ
แดงแดงอยู่
บดินบดินบดินของอา บดินลูกดาวบดิน โอ้ย ไงเด้อ
แล้วก็พอแล้วนะจ๊ะ
ลงบ่ อึ๊บ อึ๊บ จึม เช็ดบาทนี่ เช็ดบาทนี่ เอาผิงเรายึดแม่แล้วแหละ
มันก็ไปที่กันมาจ้ะ
โอ้ ย
เออคนก็ไปเพราะเพิ่นนะ
มันก็ไปที่กันมาจ้ะ
อ่ะไปนอนสระผมไปสระให้นี่นอนลงนอนลง สระบ่ผมนะ โอ้ เร็วชึบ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  ชึบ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 
แรกวันช่วงมาเห็นเมื่อเอาขาขึ้นก้อนไอ้ขาขึ้นโกก็ถูกเลย เออ อืมเรื่องไหม
นวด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 ผมนวดผมสระผมอึบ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  มีแห้งบ่มีแห้งบ่
โอ้ยอะไรกัน
มิงเก้
เหนื่อยเลย
อ่ะแม่
แม่ลูกอ่อนแก่ นั่นแม่ลูกอ่อนแก่แล้ว
ไม่ใช่มันไม่เหตุใจ
แม่ลูกอ่อนกลางๆอ่ะดิ ค่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ได้เห็นเกี่ยวแท้แล้ว
ใส่ตัวไหนลูกใส่ตัวไหนอยากเอออยากใส่อันนี้ ใส่อันนี้
มัน เป็นใจแท้
ใส่ยังน้อยอยู่
เราเดี๋ยวมันมาเราให้อ่ะ
เอ้า ใส่เด้อ นอนเด้อ
ผมอยากเลยกัน
มันไม่อ้วนให้เลยยึดก้นยึดปล่อยใจแล้ว
อืม
ขนาดว่าพี่กูยังไม่เห็นใจ เบิ่งเบิ่งเบิ่งจ่อยละเบิ่งจ่อยละกันกันตกเด้ นอนกันนอนกัน
นอนนำกันลูก
นอนกันนอนกัน
ยับไปพิงนอนแน่ลูกอ่ะยับให้ไปพิงนอนแน่
ว่า
ยับไปไปพิงนอนแน่ลูก นอนนำกันลูกนอนนำกันนอนนำกันอ่าเออโอเค โอ้ยแม่ชวนไปนอนอยู่เฮือนมานอนเด้ โอ้
ไข่แหวกพัดให้บ่อยากแล้วสิ
เอ อเห็นบ่เห็นบ่เออเออใช้ใช้มึงแน่มันสิหล่นลงมาทับเลยนะ
ถ้าสีผิว ถ้าสีผิวคือกันนะแบบอันเดียวกันเลยเบิ่งรอดนิ้วมือเนี่ยตีนไว้น่ะ มันอ้วนๆแบบนั่นคือกันนะ
นอนไหมนอนไหม
ระวังได้จอยได้ตกมาหรอ ถ้าตีเรื่อยถ้าตีน้องนะ เดี๋ยวน้องลูกเย็นน้อง
ชุบเจ้าตั้งดื้อนอนนะ น้องว่า ทางใดสิลงบาดดิ อยู่มิ่งเดี๋ยวว่าบัดนี้อยู่นิ่งเดี๋ยวว่าบัดนี้
หัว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 
โอเคสำหรับพี่น้องเอาไว้จอยกันสิขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเอาลูกเอาหลานก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็
แสดงมันใบอยู่
ด
แล้วสบายดีพี่น้อง